ข้อที่สองจำเป็นต้องจอดรถขวางประตูแบบนี้แก้ไขอย่างไรดีถือเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนศึกษาฮวงจุ้ยแล้วก็จะมีกฎข้อหนึ่งในส่วนเรื่องการจัดวางว่าถ้าไม่อยากให้การเงินติดขัดจุดหนึ่งคืออย่าวางอะไรขวางประตูซึ่งหลายคนก็เริ่มปรับได้แล้วในการเอาโต๊ะเก้าอี้โน่นนี่นั่นเคลียร์ออกแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะที่หลายบ้านแทบจะเลี่ยงไม่ได้ก็คือการจอดรถซึ่งทำให้บางเคสเชื่อไหมว่าที่ผมไปจัดฮวงจุ้ยก่อนจะเจอผมก็แจ้งมาว่าเจอข้อมูลแบบนี้ปุ๊บซื้อดินข้างบ้านเพื่อจะไปจอดรถอันนี้คือการแก้ปัญหาของคนรวยในส่วนนี้มันมีข้อยกเว้นถ้าในส่วนของการจอดรถขวางประตูเข้าบ้านก็ดีหรือประตูรั้วโน่นนี่นั่นแล้วแต่กฎเดียวเลยที่มันจะไม่ส่งผลเสียคือถ้าคุณจอดและขับใช้งานเป็นประจำขับเข้าขับออกขับเข้าขับออกทุกวันทุกอาทิตย์ยังโอเคแต่ถ้าคุณจอดทิ้งไว้เป็นเดือนอันนี้อาจจะส่งผลละงั้นตัวนี้อาจจะต้องดูให้ดีซึ่งถ้าคุณขับรถเข้าออกทุกวัน สองสาม วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งแบบนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลจอดไปเลยมันทำให้คุณเดินเข้าบ้านลำบากก็ไม่เป็นไรช่างมันเอาตามพื้นที่ที่มันมีแต่ถ้าจำเป็นต้องจอดเดือนละครั้งเพราะเราใช้รถอีกคันหนึ่งในการสัญจรแต่เราดันมีสองคันก็จำเป็นต้องจอดขวางหน้าประตูจอดไปถ้าใครเลี่ยงไม่ได้วิธีการแก้คือหนึ่งติดเหรียญโป๊ยข่วยเหนือประตูสองคือกดพื้นฐานนะโล่งโปร่งสะอาดต้องมาบริเวณหน้าบ้านเลยที่คุณจอดรถสุดท้ายคือเพิ่มแสงสว่างยามค่ำคืนอาจจะติดไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้หรือคุณจะเปิดไฟเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ได้แต่จุดสำคัญสิ่งที่ผมอยากให้สว่างคือหน้าประตู ไม่จำเป็นต้องสว่างทั้งหน้าบ้านนะขอให้มีแสงสว่างมาถึงประตูเข้าบ้านก็พอใครที่จอดเข้าจอดออกก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าใครต้องจอดนานๆจอดเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแบบนี้ควรปรับแก้ตามที่บอกไปส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะฮะ